ນີ້ໂທລະສັບເຕີມນ້ຳມັນ ບໍ່ຢ້ານມັນລະເບີດຕາຍນີ້.
ບໍ່ລະເບີດດອກຄັບ.
ຊິນີ້ໄປບ້ານມາ.
ລືມໄດ້. <laughs> ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີທາງຢູທູບ ບ່າວโอสถ ຢູທູບโอสถເນາະ. ໂດຍມື້ນີ້ບ່າວໂອກະ ໂອເອງກະ ຊ່ວງນີ້ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບບ່ອຍເນາະ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ ລົງມື້ເວັ້ນມື້ເນາະ ກໍຄືເຮັດວຽກຢູ່ປ້ຳນ້ຳມັນນະ. ພີ່ໆເພື່ອນໆແນະນຳມາແດ່ ຢາກໃຫ້ບ່າວໂອເຮັດຄລິບຫຍັງນະ ດຽວບ່າວໂອເຮັດໃຫ້ນະເນາະ. ກະອັດໄວ້ຈັ່ງຊີ້ນະ ບາງທີກໍບໍ່ໄດ້ຕັດຕໍ່ລົງເນາະ ກະບາງເທື່ອກໍລືມຈັ່ງຊີ້ນະ ກະລົງເປັນບາງຊ່ວງບາງຕອນ ກະຈັ່ງຊີ້ນະ. ເຮົາກະຂາດເຂີນໃນການຄອມເມັນ ບໍ່ໃຊ່ ໃນການຕອບຄອມເມັນເນາະ. ເລີຍຈະເຮັດຄລິບແບບນີ້ບໍ ຫຼືວ່າຊິເຮັດແນວໃດຈັ່ງຊີ້ນະ. ບາງທີກະໝົດຄວາມຄິດຄືກັນນະ ຢູທູບເບີບາງທີກະໝົດຄວາມຄິດ ແຕ່ก็จะไม่ยอมแพ้เนาะ ก็จะมาพาพี่ๆเพื่อนๆคือกันนั่นแหละครับ พอดีผมเป็นคนลาวเนาะ ผมจะพูดภาษาไทยเลยก็ดีเนาะ ก็ดีเหมือนกัน ผมก็น่ารักอะ ผมน่ารักนะ ผมน่ารักครับ คือผมจะบอกพี่ๆเพื่อนๆนะครับว่า นิสัยผมอาจจะเป็นก๊อกแก๊กแลกเนาะ บางคนเห็นผมแล้วเหมือนกะเทย หรือว่าเป็นเหมือนเป็นเกย์ เป็นก้าง เป็นกวาง อันนี้ผมก็ยอมรับนะครับ เพราะว่าผมนิสัยก็ไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่เด้อ ไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ เป็นอะไรก็ได้ อย่างเงี้ย เป็นเกย์ เป็นกะเทย เป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิงก็ได้หมด บอกพี่ๆเพื่อนๆเลยว่าผมเป็นอะไรได้หมด แล้ววันนี้ผมก็ อันนี้หน้าสดนะครับ ไม่ได้แต่ง หน้าสด ฟันก็ไม่ได้แปรงนะ กินข้าวเมื่อกี้ โอ๊ย คือมันสดมากนะครับพี่ๆครับ นะ บรรยากาศก็สดนะ คนก็สด สถานที่อะไรก็สดไปหมด พี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูตรงนั้นนะ น่ะ ศาลาน้อยน่ะ คอยรักน่ะ เพิ่นสั่งซื้อมาใหม่ เพิ่นซื้อมาใหม่ เดี๋ยวจะเดินไปทันไหม ลูกค้าจะมาก่อนไหม ถ้าลูกค้ามาก่อนก็จะเติมน้ำมันก่อน มาแล้ว ว่าแล้วลูกค้ามาต้องมาก่อน ว่าจะไปรีวิว ไม่ได้รีวิว ลูกค้ามาตั้งสองคัน อันนี้ลูกค้าหนึ่ง อันนั้นลูกค้าสอง เดี๋ยวเติมน้ำมันให้ลูกค้าก่อนนะครับ พี่ๆครับ เติมน้ำมันไปแล้วครับ เมื่อกี้นี้ เราก็จะเดินไปดูศาลาไม้นะ คลิปนี้บ่าวโอก็จะตัดเล็กๆน้อยๆเนาะ ไม่ตัดเยอะ เพราะว่าตอนนี้บ่าวโอก็มีงานเยอะนะ ทำงานไปด้วย แล้วก็พาพี่ๆเพื่อนๆมาดูสถานที่ทำงานบ่าวโอด้วยนะ คลิปบ่าวโอก็จะเป็นแบบ คลิปนี้ก็สมมติว่าคลิปนี้เนาะ เป็นการทักทายสบายดีเนาะ พามาดูศาลาไม้อย่างนี้นะ บ่าวโอก็พามาดูศาลา เอ้ย ได้แล้ว มือไปตำลูกค้ามาอีกแล้ว ไม่ทันเลย ไม่ทันได้ไปดูศาลาไม้เลย โอ๊ย ตายแล้ว แป๊บนึงนะ ເອົາແອັດຊັງຕິ ນີ້ ດຽວผมกดให้แป๊บเดียวเด้อ ອ້າຍກຳໄວ້ນ້ອງໄດ້ຊັ້ນ. นี่ฮะ กำ แล้วก็ซุกเข้าไป ເອົາອີກຕື່ມ ຊຸກເຂົ້າມາ ບໍ່ ຊຸກເຂົ້າມາອີກຕື່ມ ຊຸກ เออ ย่า นี่ไง ลูกค้าสวย พี่คนหล่อ ແສງແດດສ່ອງໃສ່ບໍ່ເຫັນໜ້າ ສະເໝີຕະຄືຢູ່. นี่ฮะ นี่นะครับลูกค้า ขออนุญาตลูกค้าแล้ว ถ่ายได้ มาซื้อน้ำมันแอดซัง ຂອບໃຈເດີ້. ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ນ້ອງໄປຣີວິວຕໍ່ ໄປຣີວິວອັນນັ້ນ ລູກຄ້າก็ยิ้มให้เด้ เออ เป็นมิตรเนาะ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็เป็นลูกค้าเรานั่นแหละ แสงแดดต้องมาใส่มันก็จะดำนิดนึง ผมสามารถเว้าภาษาไทยได้เนอะ แล้วก็พูดภาษาลาวก็ได้พร้อม เดี๋ยวพาทุกคนไปดูศาลาไม้ก่อน ก่อนที่ลูกค้าจะมาเนาะ คิดถึงทุกคนไง คิดถึงเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน เพราะช่วงนี้ไม่ได้อัดคลิปบ่อยเด้ เลยมาทำแบบนี้นะ คลิปบ่าวโอก็จะไม่ได้ตัดต่อมากเลย บอกไปแล้วเนาะ อันนี้ฮะ รีวิวศาลาไม้ซื้อมาใหม่ในราคาไม่รู้ <laughs> เขาไม่บอกนะ น้าไม่ได้บอก เราก็ยังไม่ได้ทำนะ โอ้ มันสวยมากพี่ๆ จ๋า อยู่ที่ร้านบ่าวโอเนาะ ร้านบ่าวโอ ร้านบ่าวโอที่ไหน ນີ້ຮ້ານຂອງນ້າເຂີຍເນາະ ຮ້ານນ້າເຂີຍ น้าไปออกลูกที่ น้าตอนนี้น้าอยู่ น้าน่ะเลยปิดร้าน ไปออกลูก เห็นไหมคนอ้วนๆ น่ะ คนอ้วนๆ ที่มีท้องพุงๆ น่ะ นั่นน่ะ แกมาน เออ แกมีลูกน้อยอยู่ในท้อง บ่าวโอแกก็ไปออกลูกแล้ว ตอนนี้ก็โรงพยาบาลเรียบร้อย ก็ตอนวันนี้ก็ได้ 6-7 วันแล้วเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 น้าเขยก็ไปเอาแกแล้วนะ ไปรับแกมาอยู่บ้านแล้ว ได้ลูกผู้หญิงนะครับทุกคน ว้า ได้ลูกผู้หญิง โอ้ย น่ารักนะ น่ารัก เออ น่ารัก เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ ไม่รู้สิเขาจะให้ขึ้นไหม เดี๋ยวผมจะไม่ขึ้น เดี๋ยวผมพูดเอา นี่ฮะทุกคน น้าแกสั่งบ้านน้อยมาให้เราได้นั่งนะ แต่ก็ไม่ได้นั่งหรอกมั้ง ลูกค้า ให้ลูกค้านั่ง เพราะว่าเราต้องวิ่งไปเติมน้ำมัน ว่าแล้วลูกค้ามา <laughs> มา ผมต้องได้วิ่งอีกแล้ว ไม่เป็นไร ผมวิ่งแบบนี้ประจำ ตอนผมกินข้าวผมก็ต้องได้วิ่งมาเติมแบบนี้ประจำ โอ๊ย ตายแล้ว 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 ไม่ตายนะ โอเคครับ ผมเติมน้ำมันแป๊บนะ แป๊บนึง ลูกค้าเราไปแล้วทุกคน คิดถึงบ่าวโอไหม บ่าวโอคิดถึงพี่ๆ นะ คิดถึงทุกคนเลย ไม่ว่าจะอยู่ลาว เป็นแฟนคลับฝั่งลาวหรือฝั่งไทย บ่าวโอก็คิดถึงเหมือนกันนะ บ่าวโอมีติ๊กต็อกของตัวเองด้วยนะ นี่ติ๊กต็อกของบ่าวโอนะ เป็นติ๊กต็อกบ่าวลาวโอสถ เป็นภาษาไทยเนาะ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามใกล้จะถึง 1,000 แล้วนะครับ เย้ ก็ขอบคุณนะที่ติดตามเรามาถึงตอนนี้ ก็ดีใจ แม้ว่าจะมีรายได้ยังไม่เยอะ แต่ก็ดีใจที่ได้พูดคุย ได้โอ้ลมเนาะ มีอะไรก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวบางทีก็อาจทำคลิปให้ด้วย ทำคลิปตอบคอมเมนต์เนาะ มันอยู่คนเดียวมันก็จะเหงาแบบนี้ เราอย่าตอแหลเนาะ เราก็ต้องบอกตามตรง เราเป็นยังไง อยู่กินยังไงปัจจุบัน เมื่อเช้านี้บ่าวโอกินไข่พะโล้เนาะ กินไข่พะโล้กับเนื้อหมู ไม่แต่เนื้อไข่พะโล้ต้องมีเนื้อหมู ใช่ มีเนื้อหมูด้วย ก็กินอร่อยดีนะ มันก็จะเค็มๆ นิดนึง <laughs> ทำไมผมพูดตรงขนาดนี้ ลูกค้ามาแล้วทุกคน ลูกค้าผมก็จะแบบเป็นผู้ชายแบบหล่อๆ แต่พี่เขาก็ให้ถ่ายอยู่นะ แต่ว่าได้อ้าย 10,000 โดย ນີ້ເຮົາຕ້ອງພູດນຳລູກຄ້າແບບບໍ່ສຸພາບເນາະ. <laughs> ອັນເຄື່ອງຊັກຜ້າ ຫຼໍ່ຂະໜາດນີ້ກິນໄດ້ປ່າ?
พี่
จ๋า อะไรนะ 400,000 แถมถุงยาง บ่มีเลย พี่ครับ
โอ้ แตกเลยอ่ะ
<laughs> เอ๊ะ ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ คือ โอ้ my god
<laughs>
ຂອບໃຈເດີ້.
ໂທລະສັບເຕີມນ້ຳມັນ ບໍ່ຢ້ານມັນລະເບີດຕາຍນີ້.
ບໍ່ລະເບີດหรอกครับ
ຊິນີ້ປາກບ້ານມາ
ຈຸບໄດ້ <laughs> ບາຍບາຍ. ໂດຍ <laughs> ลูกค้าน่ารักทุกคน ลูกค้าน่ารักมากเลย แต่ละวันผมก็จะพูดกับลูกค้าแบบนี้เนาะ ลูกค้าเมื่อวานนี้เขามาเล่นกับบ่าวโอด้วยน้องๆ เดี๋ยวผมให้ขึ้นรูปให้ดูน้องๆ เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวโอก็จะเอาลงนะ อย่าลืมเข้าไปดูกันล่ะ คลิปนี้ก็ 8 นาทีแล้วนะ คลิปบ่าวโอก็จะ 8 นาทีเนาะ ก็ขอบพระคุณครับ นิสัยของบ่าวโอก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะ เพราะว่าเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะ มันก็ไม่ได้อยู่ที่เดิม บ่าวโอก็ทำคลิปแบบตลกๆ ก็ไม่เป็นอะ ไม่เป็น ทำไม่เป็น ก็ต้องจะทำแบบกับนิสัยของบ่าวโอเนาะ โดย อ๋อ เก็บเงินอยู่เมื่อกี้ ดูสิทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูนะ กระเป๋าตังค์บ่าวโอ อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ของเจ๊นะ เจ๊ให้ เจ๊ที่ร้านนี้ให้ แล้วก็บ่าวโอก็ไปทำมันซิปแตกอีกแล้ว อันนี้ก็ซิปแตกเนาะ แต่อันนี้ก็ซิปแตก นี่ฮะ วันนี้บ่าวโอก็ใส่กางเกงประมาณนี้เนาะ ใส่เสื้อผ้าประมาณนี้ น่ารักน่ารัก ถ้าใครเจอบ่าวโอก็จะรู้ว่าบ่าวโอเป็นยังไงนะ ตัวจริง ที่จริงบ่าวโอเดินเหมือนกะเทยเลย <coughs> ที่จริงเราเดินเหมือนกะเทยเลย บางคนก็บอกว่าเราเป็นเกย์ ก็บอกผมก็รับนะว่าผมเป็นเกย์แล้วก็เป็นกะเทย ก็ขอบคุณครับพี่ๆ ที่ดูมาถึงตอนนี้ คลิปนี้ก็ใกล้จะถึง 10 นาทีแล้ว มันก็ยาวเกินไปบางทีนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ ผมก็จะไม่ตัดออกเยอะมาก แค่นี้เนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดหัวใจ กดคอมเมนต์มา คอมเมนต์มาให้บ่าวโอชื่นใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวบ่าวโอจะฝากช่อง TikTok ด้วยนะ แล้วก็มีอินสตาแกรมด้วย แล้วก็มีแฟนเพจ Facebook ด้วยนะ ผมจะขึ้นให้นี่ตรงนี้ ตรงนี้เนาะ วันนี้ผมไปรีวิวกระท่อมไม้นะ กระท่อมไม้คอยรักพี่ๆ เพื่อนๆ นั่นแหละ ผมคอยพี่ๆ เพื่อนๆ อยู่นะ ให้ได้ไปเมืองไทยผมก็จะไปหาแฟนหล่อๆ มีพี่คอมเมนต์เข้ามาด้วยตรงนี้ มีพี่เขาคอมเมนต์เข้ามาด้วยว่า ไปหาแฟนอยู่ที่เมืองไทย ไปหาแฟนอยู่ที่เมืองไทยเอาหล่อๆ ได้ครับผม บ่าวโอจะไปหาแฟนหล่อๆ อยู่เมืองไทย บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ กับใครบ่เป็น ครับ สวัสดีครับ ถ่ายวิดีโอได้ไหม บ่ได้ติ ถ่ายไปแล้วด้วยใช่ไหม โอเคครับ ผม